Uh huh. Yeah. Yeah. Check this out, yeah, we like to party. Listen up, yeah, it's time to start it. And I know you got it. You
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับพวกเรา Talk a Dall
Talk a Dall EP นี้เป็น EP ที่ 2 ของพวกเราแล้วนะครับผม
สำหรับ EP นี้นะครับสนับสนุนโดย ร้านมังกรมอเตอร์นะครับติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่โทรนะครับ 0966632628 นะครับ
และร้านแพนด้าชาบูนะครับตั้งอยู่หลังตลาดสดอำเภอพรเจริญติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์ 0961897085 ครับผม
โอเคครับ มาเข้าเรื่องกันดีกว่าพี่ปาล์ม
เข้าเรื่องนะครับ
ครับผม
สำหรับ EP 2 ของเราวันนี้นะครับ เป็นเรื่องราวของน้องม.2 นะครับอำเภอพรเจริญที่เขียนมาว่า สวัสดีครับพี่ๆผมชื่อไอ้อ้วนดำครับ เป็นชื่อที่เพื่อนผมชอบเรียกผมอยู่บ่อยๆแต่ผมไม่ชอบชื่อนี้เลย เพราะผมโดนบูลลี่เรื่องรูปร่างหน้าตาผมรู้สึกอึดอัด
อืม
เวลาที่ต้องมาโรงเรียน ผมโดนบูลลี่บ่อยมากครับ จนทำให้ผมรู้สึกว่าโรงเรียนเป็นที่ที่ผมเกลียด หลายครั้งที่อาจารย์ผู้สอนก็เรียกผมแบบนั้นและยังบอกผมอีกว่าให้ไปซื้อสารส้มมาทารักแร้ ผมเกลียดเพื่อนผมเกลียดอาจารย์ ผมจะทำอย่างไรดี ผมอยากจะย้ายโรงเรียนบ่อยครั้งที่ผมเก็บอารมณ์แห่งความอึดอัดแล้วไประบายกับคนในบ้าน ผมรู้สึกผิดและเสียใจ ที่ผมเผลอระบายอารมณ์ใส่คนในครอบครัวถ้าเป็นพี่ๆทั้งสองคนจะรับมือกับคนพวกนี้อย่างไรดีครับ นี่ก็เป็นเรื่องของการบูลลี่ใช่ไหมพี่แฉก
ครับใช่ครับ
พี่แฉกเคยโดนไหม
โดนเคยครับตอนเด็กๆครับเยอะอยู่
อย่างเช่น
บักกุดกีขี่
<laughs> อันนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยครับว่าพี่เองคนหนึ่งที่เรียกพี่แฉกว่าไอ้เตี้ยไอ้เตี้ย
อ่าครับใช่ตัวเล็กครับเพื่อนเรียกเตี้ยแต่มันเป็นฉายาสำหรับผมผมไม่ได้คิดว่ามันเป็นการบูลลี่เออแล้วไอ้
ครับผม
ที่ล้อกันสนุกก็คือตอนนั้น สมัยนั้นเป็นนักฟุตบอลโรงเรียน
ใช่ใช่พวกเราเป็นนักฟุตบอลเนาะ
ครับ ใช่ครับเลี้ยงบอลไปแล้วลื่นล้ม
แล้วเราก็
ไปมุดขาเขาไปมุดขาคู่ต่อสู้
อ่า
ครับทีนี้คนภาคก็เลย ล้อว่าเป็น กุดกีขี่เออบักกุดกีขี่ประมาณนี้แต่เราก็ไม่ได้สนใจอะไรหรอกครับมันก็แค่ครั้งครั้ง
ปะกุจีฉี่แล้วท่าน
ครั้งข่าวไปแค่ประมาณนั้นนะครับ
แล้วในเรื่องราวของน้องคนนี้ก็คือแบบว่าเขารู้สึกอึดอัดที่เขาโดนบูลลี่จนอยากย้ายโรงเรียน
เออ อืมฮึ อืมอืมอืม
ถ้าเป็นพี่แฉกเนี่ย จะรับมือกับสถานการณ์อย่างนี้ยังไง
อันดับแรกเลยนะครับ
อ่า
ข้อแรกเลยเรามาทำความรู้จักกับคำว่าบูลลี่ก่อนนะครับพอดีผม
อืม อืม
search อยู่ใน search Google นะครับหาความหมายของคำว่า
อืม
บูลลี่คืออะไรนะครับ
อ่า
มาดู ความหมายกันก่อนนะครับมาทำความเข้าใจนะครับ
อืม อืม
บูลลี่คือการกลั่นแกล้ง
อืม อ่า
ที่แสดงออกด้วยคำพูดนะครับ
อืมอืม
หรือพฤติกรรมที่ก้าวร้าวต่อผู้อื่นนะครับ
อ่า
ซึ่งมักเกิดขึ้นในสังคมที่มีช่องว่างระหว่างผู้ที่มีพละกำลัง
อืม อ่าฮะ
หรืออำนาจมากกว่า
อืม
แสดงออกแก่ผู้อื่นที่อ่อนแอกว่า
อืม
และมีโอกาสเกิดขึ้นซ้ำๆโดยพบการบูลลี่ในโรงเรียน
อืม อืม
และในที่ทำงานมาก
อ่า
นำไปสู่ปัญหาสภาพทางจิตใจที่ร้ายแรงในอนาคตนะครับ
โอ้
มันเป็นการ กลั่นแกล้ง
อืม
ซะมากกว่านะครับ คือมันเป็นพฤติกรรมซ้ำซาก
อ่า
ถ้าล้อกันแค่ครั้งสองครั้งนี่เขาไม่เรียกว่าบูลลี่แต่ถ้ามึงเล่นประมาณแบบ
อ่า
ล้อกูอยู่3 ปีตั้งแต่ป.1 ถึงป .6 อะไรเงี้ย
เออ แปลว่าเจอหน้าปุ๊บเรียกไอ้อ้วนดำไอ้อ้วนดำเลยอย่างเงี้ยป่ะ
อันนี้มัน เอ ออย่างนั้นก็ไม่ไหวนะครับอย่างนี้ก็
อ่า
ถ้าเป็นผมนะ ตัวผมเองนะครับมีอยู่2วิธีแล้วกันนะครับง่ายๆวิธีแรกแต่ไม่เน้นให้ไม่เน้นให้ใช้กำลังเนาะ
อืม เออไม่เน้นไม่เน้น
ไม่เน้นให้ใช้กำลังหรือทำร้ายร่างกายกันอย่างนั้นมันไม่ดีนะครับเรื่องมันจะบานปลาย
เออ อืม
คือเราเน้นวิธีแรกคือ
อืม
เดินเข้าไปคุยกับเพื่อนตรงๆเลย
เออ
เดินจะแบบไหนก็ได้
เออ
แบบ ดึงคอเสื้อมาเลย
เออ
เฮ้ยบอกมันไปตรงๆเลย
เออเราไม่ชอบแบบนี้ใช่ป่ะ
มึง อย่าพูดกับกูแบบนี้ได้ไหมวะกูไม่ชอบ
เออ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 อันนี้ก็เป็นวิธีการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุเลย
อะไรประมาณเนี้ย ใช่ครับตรงไปตรงมานะครับ
เออ ก็อย่างพวกเราเป็นเพื่อนกันอยู่แล้ว
ใช่
ชอบอะไรไม่ชอบอะไรเนี่ย
เราคุยกันได้ใช่คุยกันได้
เราคุยกันตรงๆใช่ป่ะ เออ
วิธีที่สองก็
อืม
ทางอ้อมแล้วกันนะครับคือปล่อยวางนะครับคือให้อภัย เขาอาจจะ
อืม
เด็กคนนั้นอ่ะที่ชอบล้อเพื่อนนะเนาะเขาอาจจะมีปมด้อยหรือมีปัญหาอะไรก็ได้เราก็ไม่รู้
เออ อืม
เราก็ให้อภัยเขาไปไม่สนใจเลือกที่จะไม่สนใจและเลือกที่จะไม่
อืม
เสวนาหรือ ร่วมสังคมอะไรด้วยเลยก็ได้
อ่าอ่าอ่า
ประมาณนี้นะครับการแก้ปัญหา มันก็มีหลายวิธีแต่ผมหยิบมาแค่2วิธีนะครับ
อ่าฮะ อ่าฮะ
ก็คือ พูดตรงๆ
อ่า
หรือแค่มองข้ามไปคือ สิ่งที่เขาสื่อสารออกมามันคือข้อมูลขยะ
อ่าฮะ อืม
ผมมองว่าอย่างนี้นะพี่ปาล์ม
เป็นข้อมูลขยะที่อยู่ในหัวเราทำให้รู้สึกว่าแบบเสียสุขภาพจิตอ่ะเออ
ใช่ครับเราไม่จำเป็นต้องไปเก็บขยะ
เออเออ
มาใส่กระเป๋า
มา เออ
เราเอาไปกลับบ้านไปทำไมใช่ไหม
บางที ก็โยนทิ้งบ้าง
ทิ้งไปครับประมาณนั้นปล่อยเลย
อ่ะ อืม
แค่นั้นเองไม่ต้องสนใจไม่ต้องอะไรและให้อภัยเขา
อืม อืม เออเออ
ก็ได้กุศลไปใช่ไหมแล้วก็ใช้ชีวิตปกติ
เออ
แล้วก็ที่น้องบอกว่าไม่อะไรนะอยากย้ายโรงเรียน
เออ
ย้ายโรงเรียนมันไม่ใช่การแก้ปัญหาผมว่านะครับการ
เออเพราะ ไปแต่ละสังมันต้องมีอ่ะถ้าย้ายโรงเรียนไปก็ต้องเจออ่ะเออ
ใช่ครับโรงเรียนอื่นก็ต้องมี ไอ้เด็กเวรแบบนี้เหมือนกันใช่ไหมถูกไหมใช่
เออ ก็จริงไง เออสมัยเด็กๆเราก็ยังร้องเรา
เออ ใช่ครับสมัยพี่เขาก็ล้อกันอย่างนี้แหละครับสมัยพี่ก็มีฉายาให้แต่ละคนแต่ว่าอาจจะไม่หนักอย่างนี้
เออ เออ ไม่หนักไม่หนัก
ครับเราล้อกันสนุกสนานเฉยๆครับไม่หนักแบบนี้
ใช่ใช่ คืออย่างพี่กับพี่แฉกเนี่ยก็ล้อกันเองนะครับในกลุ่มเพื่อนของเพื่อนสนิทนะครับแต่ก็ไม่ได้ไปบูลลี่ไปล้อคนอื่นเขานะครับ
อืม อืม แล้วก็
อืม
อยากจะฝากถึง น้องๆหนูๆนะครับที่ชอบล้อเพื่อนชอบแกล้งเพื่อนนะครับ พฤติกรรมแบบนี้มันไม่น่ารักหรอกนะครับ
อืม
ยังไงก็ลดละ นะครับเราอย่ามีความสุขบนความทุกข์ของคนอื่นเลยนะครับ
ใช่ใช่อันนี้ผมเห็นด้วยครับผม
จงใช้ชีวิต ให้มีความสุขบนความสุขของคนอื่น
อืม อ่า
จะดีกว่านะครับ
ใช่ครับผม
ครับ
สำหรับพี่นะครับพี่จะมองว่าคนที่ชอบบูลลี่คนอื่น
อืม
สำหรับพี่เองอ่ะก็ไม่ชอบนะที่ว่ามีใครมาบูลลี่เราบ่อยๆนะครับโดยที่ เราก็ไม่ได้ไปสนิทอะไรกับเขาว่าแต่อันนี้ก็คือเพื่อนในห้องของน้องอะเนาะ สมัยพี่เรียนประถม
อืม
ก็โดนอาจารย์ท่านหนึ่งเรียกเหมือนกันเพราะเป็นคนผมอยากโศกไงก็เลยโดนเรียกว่าบอกส้มผมขี่คุ้ยเพื่อนก็ล้อกันแต่อันนั้นคือ
อ่า อืม
พี่แก้ปัญหาโดยว่า กูไม่ชอบนะมึงอย่าเรียกกูแบบนี้ได้ไหมเออแล้วตอนนั้น
อ่า วิธีแรกวิธีแรก
ใช่แล้วตอนนั้นเพื่อนก็ไม่เรียกอีกเลย
บอกตรงๆอ่า
แล้วพี่จะแบ่งพวกที่ชอบบูลลี่ออกมาเป็นสองประเภทนะประเภทแรกก็คือประเภทที่แบบว่าพลั้งปากไปพูดเอาแค่สนุก
อืม
กับประเภทที่สองคือพวกประเภทที่แบบว่าบูลลี่คนอื่นเพื่อที่จะให้ตัวเองดูสูงขึ้นและกดคนอื่นลง
อืม
ประมาณนี้
อืม
อันนี้ก็คือแยกหน่อย
อืม
แล้วพี่อ่านอ่านมาเนี่ยเจอแบบว่าเอออาจารย์ก็ยังใช้คำพูดแบบนั้นกับ
การนักเรียนอ่า
น้องเขานะเออเราบอกให้ไปซื้อสารส้มมาทารักแร้
ครับ อันนี้ก็บ่งบอกได้ว่า
อืม
ไม่เกี่ยวกับช่วงอายุแล้วล่ะ
ใช่
ไม่เกี่ยวกับการศึกษาในช่วงอายุ
เออ อันนี้เป็นบุคคลแล้วอ่ะ
มันเป็นนิสัย <laughs> มันเป็นสันดานเอาง่ายๆเลยดีกว่าครับมันติดตัวอยู่ในตัวเขาในตัวเราในตัวมนุษย์บางคนนะครับมันก็จะเป็นอย่างนั้นคิดว่านะเว้ย
เออ เออสันดาน อืม เออ คือ กูเห็นบทความเนี้ยแล้วบอกว่าอาจารย์เนี่ยก็ล้อน้องเหมือนกันกูมองว่า
เออ อืม
อาจารย์ที่ดีอ่ะต้องเป็นที่ปรึกษาต้องเป็นที่รับฟังนะครับให้กับเด็กนักเรียนของคุณได้ไม่ใช่เอาเรื่องเนี้ยมาล้อน้องอีก
อืม ใช่ครับ ใช่ครับ
ผมก็ สำหรับผมไม่มีอะไรมากนะสำหรับเรื่องนี้ก็คือถ้า พี่เป็นน้องพี่จะเดินเข้าไปบอกตรงๆเลย
อืม
เออว่าเฮ้ยกูไม่ชอบนะที่มึงมาเรียกกูแบบเนี้ย
อืม
กูไม่โอเคกูรู้สึกอึดอัด แล้วก็ อย่าไประบายอารมณ์กับคนที่บ้านเลยครับ น้องเชื่อไหมว่าการที่น้องระบายกับอารมณ์กับคนที่บ้านเนี่ย อันนี้น้องไม่ผิดนะมันอาจจะเป็นช่วงอารมณ์หนึ่งเพราะว่าที่บ้านน้องอ่ะมันเป็น safe zone ของน้องไงที่น้องจะทำอะไรก็ได้
ใช่ใช่ใช่
พ่อแม่หรือว่าพี่สาวอะไรเงี้ยรับฟังอยู่ น้องอาจจะไประบายเผลอไประบายกับคนในครอบครัว
ใช่
อันนี้ก็คือพี่อยากให้น้องมีสตินิดนึงเวลาโมโหหรือโกรธใครเนี่ย ยั้งความคิดไว้สัก5-10 วิอ่ะ ถ้ายั้งเวลาได้5-10 วิสติมันจะเริ่มมาแล้วน้องก็จะรู้เองว่าการที่ทำแบบเนี้ยมันทำให้คุณพ่อคุณแม่เสียใจนะครับแต่น้องก็ดีแล้วที่น้องยังรู้ตัวว่าเผลอไประบายอารมณ์ใส่กับคนในครอบครัวแล้วรู้สึกผิดรู้สึกเสียใจนะครับ
อืม อืม
อันนี้ก็น้องก็ยังดีอยู่
มีสำนึกที่ดีอยู่ครั่บก็แค่
ใช
พลาดพลั้งเขาเรียกว่าพลาดพลั้งเผลอเลอ
แต่ก็เข้าใจแหละน้อง
อายุ
อะไรอยู่ม.2 ก็อายุ 14 ปีการที่จะคิดวิเคราะห์แยกแยะ
ครับ 14 ปีใช่ อ่า
ในอารมณ์แบบนั้นน่ะว่าอันไหนถูกผิดมันยังน้อย
ยังน้อยอยู่ ครับ
เราอายุ30 กว่า
แมน แมน
บางทียังแบบ
<laughs>
เอ้ยใช่ไหม
ใช่ บางทีก็มีหลุดบ้างครับบางทีก็มีหลุดบ้างอายุเยอะขนาดนี้ใช่ครับใช่
ใช่ มันเป็นกันทุกคนนะครับผม แล้วก็พี่จะบอกเลยว่าพี่ก็จะแนะนำเหมือนพี่แฉกนั่นแหละบอกว่า ให้ไปคุยกันตรงๆเลยว่าไม่ชอบนะ
อืมฮึ
น้องฟังพี่ไว้นะ ถ้าเพื่อนของน้องรักน้องจริงและเป็นเพื่อนที่ดีสำหรับน้องจริงอ่ะ มันจะไม่ทำอีกพอรู้แล้วว่าเราไม่ชอบเพื่อนจะไม่ทำเว้ย พี่แฉกมีอะไรเสริมไหมครับสำหรับ EP นี้
ก็ คงจะมีนิดหน่อยนะครับ ที่ยังไม่ได้พูดก็คือเรื่องที่ไประบายอารมณ์กับครอบครัวนั่นแหละผมก็เห็นด้วยกับพี่ปาล์มนะครับ ว่าไม่ควรอย่างยิ่งนะครับแต่บางทีน้องก็อาจจะเครียดสะสม
ใช่ ใช่
ไม่รู้จะไประบายหรือจะไปพูดคุยกับใคร
คือ
ใช่ไหมเออ
ใช่คนเราเนี่ยเวลามันเก็บกดนะครับ
ใช่มาก
เก็บกดมากๆเนี่ยมันต้องหาที่ระบาย
ๆอ่า
เพราะไม่งั้นมันก็จะเครียดเครียดอยู่นั่นแหละ
ใช่
แต่ว่าใช้วิธีการระบายอย่างอื่นซะ
ครับ
เปิดเพลงดังๆสำหรับพี่นะเวลาพี่เครียดหรืออะไรเงี้ย
อืม
พี่จะเปิด Facebook จะระบายทุกอย่างเลยลงใน Facebook ของพี่แต่ว่าพี่จะไม่เปิดสาธารณะ
อืม
พอเราได้ระบายแล้วมันก็จะรู้สึกดีขึ้น
อืม
หรือไม่ถ้าเป็นเมื่อก่อนที่กูยังต่อยมวยอยู่
อืม อ่า
กูเตะกระสอบ
อ่าก็ดีครับเป็นสิ่งที่ดี
เตะกระสอบเลยออกกำลังกายด้วย
ใช่ครับเป็นการระบายอารมณ์ที่ดีอ่า แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งนะครับถ้าน้องไม่รู้จะไประบายกับใครใช่ไหมพี่ปาล์มก็โทรมาระบายกับเรานะครับ
ใช่ครับหรือว่า inbox เข้ามาก็ได้นะครับพี่สองคนพี่ปาล์มและพี่แฉกเนี่ยยินดีรับฟังนะครับปัญหาของน้องนะครับผม
อ่า ใช่ครับ ครับผม
สุดท้ายนี้พี่อยากจะฝากข้อคิดถึงน้องๆนะครับที่ชอบบูลลี่คนอื่นให้น้องกลับไปย้อนคิดว่าถ้าเป็นตัวน้องอ่ะน้องชอบหรือเปล่าที่แบบว่าโดนคนอื่นมาบูลลี่
อ่า อ่า ใช
ให้คิดสักนิดนึงคำว่าใจเขาใจเราอ่ะ
่ เออใช่ครับผม เสริมนิดนึงนะครับ อยากให้ผู้อื่นปฏิบัติกับเรายังไงเราก็ควรปฏิบัติกับผู้อื่นอย่างนั้นนะครับ
ใช่ครับผมอยากให้คนอื่นให้เกียรติเรายังไงเราก็ควรให้เกียรติผู้อื่นเช่นนั้นเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับ อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกพวกเราด้วยนะครับ ว่ามีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องราวนี้นะครับ
ครับผมเพราะบางทีคอมเมนต์ของเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้อยู่อาจจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับ
อ่า ครับ
ให้น้องๆแบบว่ามีแนวทางในการปฏิบัติตัวอยู่กับโลกใบสีเทาๆนี้ได้ครับผมบอกเลย
อ่าฮะ ครับผม
<laughs> สุดท้ายนี้ก็ถ้าน้องๆคนไหนที่ชอบรายการนี้นะครับผมหรือว่ามีเรื่องราวดีๆที่อยากจะมาให้พวกพี่พูดคุยหรือมา talk กันเนี่ยก็ส่งเรื่องราวเข้ามาได้ที่ inbox หรือว่า คอมเมนต์เข้ามาก็ได้เนาะพี่แฉกเนาะ
ใช่ใช่ใช่ครับได้หมด
พี่สองคนพี่ปาล์มและพี่แฉกเนี่ยจะเอาเรื่องราวของน้องมา talk กันนะครับ ย้ำนะครับว่ารายการเนี่ยอาจจะเป็นความคิดเห็นของพวกเราสองคน
สองคนเท่านั้นครับผม
ที่จะมาคุยกับน้องๆกันแล้วกัน
ใช่ครับ
ถ้าน้องมีเรื่องอึดอัดไม่สบายใจคุยกับเพื่อนก็ไม่ได้คุยกับที่บ้านก็ไม่ได้คุยกับคุณครูก็ไม่ได้
อ่า
มาคุยกับพี่ครับผม EP หน้านะครับหนุ่มๆต้องติดตามแล้วนะเพราะว่าพวกพี่สองคนจะมาสอนการจีบสาวกันก็แล้วกันนะครับผม
เราจะมี <laughs> สำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไล
กดไลค์ครับกดแชร์
ค์กดแชร์ และกด Subscribe
กด Subscribe ครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้พวกพี่สองคนต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครั
สวัสดีครั
บ
บ
Uh huh.
บ๊ายบาย
Yeah.
ครับ
โอเคมา
Yeah. Check this out, yeah, we like to party.
ผมมาจะไปกิน
Listen up, yeah, it's time to start it. And I know you got it.
นาทีเฮ้ยตัด